เทปสุดท้ายเลยพี่น้องมาที่นี่ หัวสนามเลยพี่น้อง ยางกันไปพี่น้องรถก็ยังหลายอยู่พี่น้องครับแต่ว่ามือนี้ก็ยังอืดอยู่คือเก่าพี่น้อง ราคาก็ยังอืดอยู่เด้อ สีขาวไปว่าตัวนี้วะ สีขาว งัวเนื้อว่าเป็นราคาพี่น้องงัวเนื้อว่าเป็นราคาเนี่ยพี่น้อง งัวเนื้อ บ่ผ่าน โอ้ตัวนี้บักเย็บเต็มหลังเลยวะ เท่าไรไอ้งัวสาวหน่อยตัวนี้สองตัวเลย ห้องเท่าไรครับ
ออกตัวละสิบสามครับ
ตัวแม่สิบสามเนาะตัวผู้ก็สิบสามมือนี้มือนี้ราคาเป็นไง
ราคาครับถืออยู่ครับถือว่าถืออยู่
ถือถือถือมันถือเนาะ
แมนครับ
ผมทายไม้ข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยมันกำลังกำลังง่วงง่ายมันยังอื่นๆเลยมือนี้
แมนถือว่าถือ
ถือว่าถือแต่ว่าควายมันขายดีไหม
งวดลงครับ ไป
ควายมันสื่อกันไหม
แมนแมนแมนกล้วยกล้วยต้นทอด
ตัวนี้ควายมันสื่อ สิบสามกับสิบสี่ได้ตัวนี้เนาะสิบสามสิบสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องลบเขาเขาเขาง่วงเขาควาย <laughs> ผมย่าน เออยันเขาเรียนย่านก็กระแยงเลย ไอ้มีเลขโทรศัพท์ให้ผมบ่
มีครับ
ใส่ไม้ผมที
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งห้าหนึ่งหกพี่น้องโทรตามเอาแต่เพิ่นบ่ได้ปล่อยสิบสามกับสิบสี่
ครับ ราคาคุยกันได้
โอ้ยราคา
มีรถส่ง
ราคาอ่อนแห้งอ้ายเนาะ แต่ก่อนบ่แม่นราคานี่เด้สองตัวนี่ตัวนี้ตัวนี้ท้องวะนี่พวกใหญ่ของพอวะบ่ คือสิคือสิม่านบ่ตัวนี้วะ ตัวนี้ม่านบ่พอบักใหญ่เลยอ่าง
งัวเขาเจ้าฝากครับ
โอ้ โอ้ยมันคือสิม่านวะตัวนี้เนาะ
ครับมันสี่เดือนแล้ว
นั่นเนี่ยบ่ ฝากตอกสมอไว้
สามหมื่นเจ็ด
ตัวบักใหญ่หนึ่ง สามสิบเจ็ดเขาขายกันเรียบร้อย ตอนนี้เวลาก็เริ่มสายเลยพี่น้องในห้อยก็เริ่ม เตรียมงัวเตรียมควายขึ้นรถ ส่วนมากเป็น เป็นงัวตัวผู้แม่ผู้ลูกผู้พี่น้องครับงัวงามผมสิไปถ่ายมาทางหลังถ่ายให้เรียบร้อยเลยเด้อ ผมถ่ายเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมจะเก็บคลิปก่อนแล้วก็จะกลับบ้าน โอ้ มีตะกร้อยหน่อยตัวหนึ่งอะเท่าไรพอตัวตะกร้อยหน่อย แปดพันวะ ตอนนั้นเขาขึ้นรถแล้วบ่บักต้นนั้น บักต้นเขาแหลมซัดก้นมานั่น โมเมนง่วงง่วงที่ โอ้มันมีควายตัวหนึ่งที่ว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยซัด คน นั่นละ ผมที่ไปถ่ายบางมือเศร้าโอ้ยผมหนีออกมาเลย ตัวนี้แปดพันนะพอเนาะ โอ้ยจนต่ำก็มันนี่เขานี่เลยเซ็ตเขารอเลยล่ะตัวนี้เท่าไรแม่ไอ้ตัวนี้
หมื่นเจ็ดจ้ะ
หมื่นเจ็ดเนาะ หมื่นเจ็ดเออตัวนี้เขาบ่ยาวเนาะ
จ้ะหมื่นเจ็ดต่อรองได้คือเก่าหั่นล่ะ
หมื่นเจ็ดตัวนี้เป็นเขายาวหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มานำกันนี่นะ
จ้ะตัวนี้มากันหมื่นแปดพัน
มานำกันหมื่นแปด อันนี้ม่านบ่สองตัวนี้
อันนี้บ่มันเป็นง้อหมันอันนี้ง้อสาว
โอตีเป็นเนื้อ
จ้าตัวนี้ตีเป็นเนื้อ
เออแม่แล้วก็บอกถูกต้องเนาะพี่น้องครับก็ต้องถาม เออเอาพี่น้องครับเบิ่งเด้อ แม่มีเลขโทรศัพท์บ่
จ้ะมีศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามห้าสอง
สี่สามห้าสอง
จ้ะทางกาฬสินธุ์
พี่น้อง ทางกาฬสินธุ์พี่น้องผมสิลงทั้งทั้งเฟซบุ๊กให้คนพี่น้องมันมันสิไวก่อนเด้อ
จ้ะ
ตอนนี้ผมลงไปคลิปคลิปแรกแล้วคลิปคลิปควายสิบเจ็ดนาทีแต่ว่ามันก็โหลดอยู่
จ้ะอันนี้ซ่องไหนจ้ะนี่
ช่องโชคดี YouTube Thailand ครับผม
จ้ะจะได้กดติดตามไว้
โชคดีเบิ่งกันโหลด คนเบิ่งผมหลายตัว คนเบิ่งทั้งผมถ่ายทั้งศรีสะเกษสุรินทร์อุบลนี่ ยโส
จ้ะ
ผมสิมาอยู่นี่เดือนเดือนละครั้ง มือที่ผมหยุดนะ
มาตะวันหยุด
มาแต่วันหยุดผม
วันเสาร์วันอาทิตย์อาทิตย์ก็มีเฟซ
ครับ เออเอา โอ้ลอตเตอรี่ขายดีครับตัวผู้ขายดีเนาะ คู่นี้เท่าไรพองก็ผู้
ว่าสองหมื่น
สองหมื่นกระจกตัวละหมื่นเนาะ
เออ
โอ
ตัวหนึ่ง้แปดพันตัวหนึ่งหมื่นสอง
โอ้โอเคละพี่น้องเนาะ ได้เลยราคาราคาเนาะ
เออ เพิ่นให้หมื่นสี่หมื่นห้า
เอาพี่น้อง พี่น้องไปหาง่วงง่วเลี้ยงเนาะง่วไปไปขุนต่อเนาะพอเนาะ
เออ
พอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ผมเนี่ยโทรศัพท์ศูนย์
โอ้ยมันจำบ่ได้เด้อบ้านเบอร์ใดบุ
อ๋อเอาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้องกันนะพี่น้องเด้อนี่ สมัยก่อนตัวนี้ บ่แม่นราคานี้เนาะ ตอนนั้นแม่สาวว่าตอนไปเข้าไปบ่นี่
แม่สาวของผู้ใดบุ
คนห้อง นี่ที่ไรบ่ พี่น้องครับ เป็นไหนได้ขายกันบ่
โอ้ย
พี่พอ <laughs> ถ่ายเอาในห้องในห้างนี่แหละพี่น้องครับ ตัวไหนพอตัวนี้
ห้อง
สิบสองเนี่ยบ่
เมื่อยี่สิบห้าร้อย
แน่ก็ถือ <laughs> มือนี้มือสอง
อย่าไปถือเต็ม
ผมถ่ายงัวจะหูราคางัว <laughs> สมปอยหน่อยกับซ้ำนี่แหละแต่สมปอยหน่อยเขาขายเขาห่อเขาเขาขายผมเปิดต่อหน้า เอา เอาถ่ายไปพี่น้องเด้อ
ห้องนี้มาร้อยต่อได้บอกเขา
ห้องยี่ห้าร้อยต่อกันเอา กันบ่ได้เอาบ่ได้ก็โทรหากันเอานะพอเนาะพออยู่บ้านใดนี่
อยู่อำเภอปะไซ
บัตรไทย โอ้ยบัตรไทยมาทางไหนเนาะ
ปะไซปะไซมันปะไทยเลย
โพนไส้โพนไส้ร้อยเอ็ด
อำเภอสุวรรณภูมิครับ
มีเบอร์บ่มีเบอร์บ่
นี่อยู่
ใส่ไหมผมเนี่ย ศูนย์
ศูนย์แปด ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
หกห้าสาม
หกห้าสามหมื่นสอง มองขายก็สี่สิบห้าหมื่นสองนะอยู่ตรงนพอเนาะ
เออกันต่อรอง
อันต่อกันเอาเด้ เอาพี่น้องครับ ว่าไงผมมาถามเลยพี่น้องเพราะว่าตีเป็นเนื้อหมดเลย เอาเอาไทยตัวหนึ่งกันเดี๋ยวจะหาว่าไทยเท่าใดตัวนี้ตัวแม่เท่าใดพี่
ขายหมื่นหนึ่ง
โอ้แม่โค้งเนาะแม่โค้ง เอาพี่น้องครับสำหรับการทำคลิปของโชคดีมื้อนี้ขออนุญาตกราบลาพี่น้องกันเด้อพี่น้องครับ มันสายแล้วมันก็ฮ้อนแดดได้ที่นี่จะเดินทางกลับบ้านแล้วที่นี่ ครับ ไปเบิ่งในช่อง Facebook พี่น้องมันจะไวกว่าส่วน YouTube นี่ใส่เวลาประมาณสองชั่วโมงในการอนุมัตินะครับ มันบ่ลงไหนให้ได้เลย ครับนี่โกกย่างไงไป สวัสดีครับที่เข้ามารับชมครับผม